สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีมังกรนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าเขาคือลมใต้ปีกของคุณนะคะ คนที่เป็นลมใต้ปีกคอยพยุงนะคะ ให้คุณลุกขึ้นได้ยามที่หมดกำลังใจเนาะ มาดูที่พลังงานของไพ่ข้อความนะคะ The Romance Angel กันก่อนเลย อืม ถึงเวลาที่จะตัดขาดนะคะ การเชื่อมต่อจากโลกภายนอก Retrace นะคะ อาจจะได้ตัดขาดจากโลกภายนอกเนาะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ต้องสนใจคำของคนรอบข้างนะ ให้ตัดสินใจด้วยตัวของคุณทั้งสองคนนะคะ ตัดสินใจให้ชัดเจนนะคะว่าต้องการอะไรในตอนนี้นะคะ แสดงว่าบางคนนะอาจจะมีลมใต้ปีกนะคะ ที่คอยเข้ามาพยุงคุณแล้วก็ได้นะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ เพราะคำพูดของคนอื่นก็ได้เนาะ ลองตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองหรือทั้งสองคนนะคะ เรามาดูที่พลังงานเนาะของไพ่ทาโร่ตัวตนของคนคนนี้นะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคนคนนี้ สามถ้วยนะคะ สามถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะ ราศีมีน ราศีกรกฎ หรือว่าราศีพิจิกก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่นิสัยสนุกสนาน เฮฮา ชอบปาร์ตี้ ชอบพบปะเพื่อนฝูงนะคะ มีเพื่อนเยอะเนาะ มีเพื่อนเยอะเป็นคนเฮฮานะ คุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่านทางเพื่อนก็ได้นะคะ The Lover นะ คนคนนี้เป็นความ เป็นคนที่มีความโรแมนติกในตัว อาจจะเป็นคนราศีเมถุนก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัวนะคะ ชอบเซอร์ไพรส์เนาะ เป็นคนที่อบอุ่นพอสมควรแหละนะคะ The Strength The Strength นะคะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ ในการทำงาน ฉลาดในการทำงาน ฉลาดในการควบคุมคนนะคะ เขาอาจจะไม่ต้องใช้กำลังในการบังคับคนก็ได้ แต่เขาจะมีความฉลาดในการพูดในการ control ในการทำให้คนเนี่ยเห็น หรือว่าคล้อยตามเขาก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่ดูมีอำนาจพอสมควรนะคะ The Fool The Fool เนาะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนรักอิสระนะ เนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่สามถ้วยแล้ว เป็นคนรักอิสระ เป็นคนนิสัยร่าเริง เป็นคนชอบเฮฮาปาร์ตี้ เป็นคนชอบท่องเที่ยวนะคะ เอ่อ ทางด้านความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้หรือว่าผูกมัดเขามากนะ ถ้าเกิดว่าได้เป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ควรจะจู้จี้เขามากนะคะ สิบไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน เป็นคนที่ ที่เจอปัญหาแล้วสู้นะ เป็นคนสู้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ เห็นเขาเป็นคนเฮฮาร่าเริงปาร์ตี้ ดู เอ่อ ใจดี ดูรักอิสระ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ หนึ่งถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่แสวงหา นะคะ อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนที่ เปิดรับอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ความทางด้านความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันเนาะ ที่คนคนนี้เขาจะ เปิดรับแล้วก็ดูนะคะ ดูว่าเป็นยังไงเนาะ มาดูที่พลังงานนะ ไพ่เสริมพลังงานความสัมพันธ์ หกไม้เท้า หกไม้เท้านะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากเพื่อนๆก็ได้เนาะ เออ เป็นคนที่ชอบเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็นความรักระยะไกลก็ได้ เป็นความรักระยะไกลนะคะ The Empress คนคนนี้เป็นคนที่อ่อนโยนกับคุณนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ชี้นำคุณได้ในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจอะเป็นคนอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยอำนาจนะคะ อ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยอำนาจในการควบคุม นะ หกถ้วย เขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคุณนะคะ หรือเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนที่เขารัก คนคนนี้ อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้ หรือคนที่คุณรู้จักมานานแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนที่ อืม แคร์ความรู้สึกของคนที่เขามี มีความผูกพันด้วยมากๆนะคะ The Sun นะ เขาคือลมใต้ปีกตัวจริงของคุณเลยแหละนะ เพราะเขาจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย happy นะคะ The Sun เขาจะพาคุณไปท่องเที่ยวด้วยในสถานที่ต่างๆ เมื่อเวลาที่คุณทุกข์ใจ เขาก็จะทำให้คุณยิ้มได้นะคะ เขาจะทำให้คุณยิ้มได้เนี่ย Lover นะคะ เขาคือคนที่ทำให้คุณรู้ว่าความรักนะคะ ใครไม่รักคุณไม่รู้ แต่เขาคนนี้นะคะ มีความรักนะคะ The Lover คอยมอบให้กับคุณราศีมังกรของเราอยู่เสมอนะคะ เขายังอยู่ตรงนี้ เขายังจะคอย support คุณนี่ สิบถ้วย เขาคือคนที่ทำให้คุณเนี่ยอบอุ่นใจนะคะ เหมือนเป็นในครอบครัว เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยอบอุ่นใจ มีความสุขนะคะ เติมเต็มสิ่งที่คุณขาดหายนะ เติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหาย หกเหรียญ เขาคือคนที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณร้องขอนะคะ หรือคุณไม่ต้องร้องขอก็ได้ เขาสามารถที่จะ สังเกตเนาะ แล้วก็มาช่วยคุณได้ตลอดเวลา เก้าไม้เท้า นะคะ เขาคือคนที่จะมาคอยสอนให้คุณเนี่ยยืนหยัดขึ้นได้เมื่อเจอปัญหา นะคะ เขาจะเอาประสบการณ์ของเขานะคะ มาสอนคุณ มาเล่าให้คุณฟังนะคะ ให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็ลุกขึ้นได้ในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ เจ้าชายถือดาบ เขาคือคนที่พร้อมที่จะ ฟาดฟันหรือไฟกับคนอื่นเพื่อคุณได้เลยนะคะ พร้อมที่จะฟาดฟัน พร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะปกป้องคุณนะคะ ทุกๆทางไม่ลดละเลยนะคะ ไม่ลดละเลย ห้าดาบ เขาคือคนที่ เชื่อใจมั่นใจในความคิดเห็นของคุณ ทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอง ตัดความคิดเห็นของคนรอบข้างออกไป เพื่อให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะ มันโอเค มันต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เขาคือลมใต้ปีกแบบนี้ของคุณนะคะ คุณราศีมังกรทั้งหลายเนาะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนนะคะ ระหว่างเพื่อนๆกับคนที่เป็นลมใต้ปีกของคุณก็ได้ แล้วก็ในการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวม พลังงานรวม ภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ หรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้ หรือว่า ไลน์ แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และสายก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันสายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ